ปัญหาขยะในประเทศไทยนับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะปัญหาขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม จากรายงานของกรมควบคุมมลพิษในระบุในปี 2563 มีขยะที่ไม่ได้รับการจำกัดอย่างถูกต้องปริมาณ 7.88 ล้านตัน หรือคิดเป็นร้อยละ 31 จากปริมาณที่เกิดขึ้นทั้งหมดในปีนั้น ขยะส่วนนี้ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างมาก ทั้งเรื่องการเกิดแหล่งเชื้อโรคสะสม การรั่วไหลของขยะออกสู่ขยะกลายเป็นขยะทะเล หรือแม้กระทั่งการสะสมของไมโครพลาสติกในอาหารทะเลอีกด้วย
ขยะทะเลเป็นประเด็นโลก เป็นปัญหามลพิษข้ามถิ่น มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชัดเจน ทั้งสัตว์หายาก แนวปะการังถูกขยะปกคลุม เต่าทะเลโดนอวนรัดบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการ พะยูนหรือวาฬนำร่องกินพลาสติกตาย ผ่าซากพบถุงพลาสติกถึง 85 ชิ้น รวมถึงแพขยะชุมพรที่กู้กลับมาไม่ได้ทั้งหมด ขยะถูกกระแสน้ำพัดและจมลงตกค้างในสิ่งแวดล้อม ในระดับมหาสมุทรมีภาพหย่อมขยะขนาดใหญ่ยาวเป็นกิโลจนคล้ายเกาะลอยน้ำปรากฏขึ้น
จากที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าปัญหาขยะทะเลและปัญหาขยะแหล่งน้ำเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องได้รับการแก้ไขปัญหา ทางเราจึงได้คิดนวัตกรรม Garbage Box ขึ้นมา โดยเจ้าตัว Garbage Box เนี่ยจะมีหลักการทำงานที่คล้ายกับทุ่นกักขยะลอยน้ำ แต่จะแตกต่างตรงที่เจ้าตัว Garbage Box เนี่ยจะถูกสร้างจากขยะรีไซเคิลทั้งเครื่อง และเมื่อเจ้าตัว Garbage Box เนี่ยหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลและทำเป็นตัว Garbage Box ใหม่ได้อีกครั้ง ซึ่งจะตอบโจทย์กับแนวคิด Zero Waste หรือขยะเป็นศูนย์
ส่วน SDGs ของเรามีดังนี้ 1. ระบบนิเวศทางน้ำทำให้น้ำสะอาด และความเป็นอยู่ของสัตว์ดีขึ้น 2. เมืองและถิ่นฐานมนุษย์อย่างยั่งยืน อย่างเช่น ถ้าแหล่งน้ำสะอาดก็สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งผลให้ชุมชนบริเวณเหล่านั้นมีรายได้ 3. อุตสาหกรรมนวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการนำขยะมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์สูงสุด